สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมที่ใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำขนมสำหรับไหว้กันนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำขนมไข่โบราณนี่ ขนมไข่นะคะมีความหมายว่าการเจริญเติบโตเนาะก็ทำไว้สำหรับไหว้ช่วงเทศกาลตรุษจีนได้เลยนะคะ เดี๋ยวชิมก่อน อืม อืม อ่าอร่อยมากนะคะ ทำไม่ยากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะตีไข่ไก่นะคะ กับน้ำตาลทราย นะคะ เราก็จะตีด้วย speed สูงสุดนะคะ จนขึ้นฟูเป็นสีครีมเลยนะคะ ขึ้นฟูนะคะ เป็นสีครีมประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะเติมกลิ่นวานิลาลงไป แล้วก็ตามด้วยแป้งเค้กนะคะ ที่เราร่อนไว้นะคะ แต่ว่าเราจะใส่ลงไปทีละครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไม้พายนะคะ คนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันหมดแล้วนะคะ เราค่อยเติมแป้งอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน อ่าพอเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่พิมพ์กันค่ะ เราวันนี้เราจะพิมพ์ใส่ถ้วยคัพเค้กเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครมี พิมพ์อบขนมไข่ก็สามารถใช้ได้เลย อ่าก็ตักใส่เลยนะคะ ให้เต็มถ้วยพิมพ์เลยนะคะ อ่าใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากระแทกพิมพ์ไล่อากาศหน่อยนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบค่ะ เอาเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ